ยืนยันได้ข้อสรุปแล้วว่าฟินแลนด์จะได้เป็นสมาชิกประเทศที่ 31 ของนาโตหลังจากที่รัฐสภาตุรกีได้ลงสัตยาบันรับรองเปิดทางให้ฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิกค่ะ รัฐสภาตุรกีอนุมัติกฎหมายนี้หลังจากการลงมติโดยสมาชิกรัฐสภาเพื่อเปิดไฟเขียวให้ฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต
Antlaşması'na Finlandiya Cumhuriyeti'nin katılımına ilişkin Sayın Milletvekilleri, Tekirdağ Milletvekili Mustafa Şentop'un Kuzey Atlantik Antlaşması'na Finlandiya Cumhuriyeti'nin katılımına ilişkin protokolün onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi açık oylama sonucu oy sayısı 276, kabul 276. Katip Üye Bayram Özçelik, Burdur Milletvekili, Katip Üye Şehmus Dinçel, Mardin Milletvekili. Biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Divan olarak Finlandiya Devleti'ne ve halkına hayırlı olsun diyoruz. Evet, kanun teklifi kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır. Kabul edilmiştir.
การประกาศอย่างเป็น ทางการโดยรัฐสภาของตุรกีเท่ากับการเปิดทางให้ฟินแลนด์เข้า
Biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Divan olarak Finlandiya Devleti'ne ve halkına hayırlı olsun diyoruz.
ร่วมพันธมิตรนาโตอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครน รัฐสภาตุรกีเป็นประเทศสุดท้ายของสมาชิก 30 ประเทศของนาโตที่ลงสัตยาบันไฟเขียวให้ฟินแลนด์หลังจากก่อนหน้านี้รัฐสภาฮังการีอนุมัติไปแล้วเมื่อต้นสัปดาห์
Protokolünün
ประธานาธิบดีเทยิปเออร์ดวนของตุรกี
meclisimizdeki onay sürecini başlatmaya
ระบุในช่วงต้นเดือนมีนาคมว่า ฟินแลนด์ได้รับความเห็นชอบจากตุรกี
karar verdik. Bu kararımızın
หลังจากเดินหน้าทำตามคำมั่นเพื่อปราบปรามกลุ่มที่ตุรกีเห็นว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย
ülkelerimiz
เลขาธิการนาโต้ย้ำว่าฟินแลนด์จะได้เป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ
I welcome the vote by the Turkish Grand National Assembly to ratify Finland's membership in NATO. All 30 NATO allies have now ratified the accession protocol. And I have just spoken with President Sauli Niinistö to congratulate him on this historic occasion. Finland will formally join our alliance in the coming days.
ฟินแลนด์และสวีเดนขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตในปีที่แล้วหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนแต่กระบวนการล่าช้าเพราะว่าตุรกีและฮังการีไม่เห็นด้วย ตามกฎของนาโตรัฐสภาของทุกประเทศสมาชิกจะต้องลงสัตยาบันเพื่อยอมรับสมาชิกใหม่ ตุรกียังไม่ยอมเปิดทางให้สวีเดนเข้าร่วมนะคะโดยให้เหตุผลว่าสวีเดนยังไม่ได้ทำตามเงื่อนไข ก็คือการปราบปรามกลุ่มที่ ตุรกีจัดว่าเข้า
Det där är ju verkligen ett historiskt och omvälvande skifte för vårt land.
ข่ายกลุ่มก่อการร้าย โดยเฉพาะ ระบุ ว่าเป็นที่พำนักของกลุ่ม ติดอาวุธชาวเคิร์ด
Vi lämnar en
ซึ่งตุรกีระบุว่าอยู่เบื้องหลังการก่อรัฐประหารในตุรกีเมื่อปี 2016 ขณะที่รัฐบาลฟินแลนด์ระบุว่าการเข้าร่วมพันธมิตรนาโตก็จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งเรื่องความมั่นคงของประเทศ และจะส่งเสริมเสถียรภาพและความมั่นคงในระดับภูมิภาค